ซัมซุงสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ product ใหม่ของทางซัมซุงนะครับ คือ Galaxy Z Fold สาม ห้า จี นั่นเองนะครับ เป็นสมาร์ทโฟน จอพับที่ดีที่สุดนะครับ ตัวเครื่องแข็งแรงด้วยวัสดุ Armor อลูมิเนียมนะครับ กระจกทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับทำมาจาก Gorilla Glass Victus ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ปกป้องแข็งแรงมากกว่าเดิมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ บานพับได้ผ่านการทดสอบมาแล้วนะครับ เป็นวัสดุอย่างดีอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับ คือ Armor อลูมิเนียมนั่นเองนะครับ แข็งแรงพับ test มาแล้ว สองแสน ครั้งผ่านแน่นอนนะครับ และเป็นสมาร์ทโฟน จอพับเครื่องแรกของโลกนะครับ ที่สามารถกันน้ำด้วย ไอ พี เอ็กซ์ แปด นั่นเองนะครับ ซึ่งกันน้ำลึก หนึ่งจุดห้า เมตรนั่นเองนะครับ และ ตัวนี้ ง่ายๆ สมมุติลูกค้าอยากจะได้โทรศัพท์ที่พกพาสะดวก แต่ว่าบางอารมณ์ก็อยากได้ แท็บเล็ต แต่ว่าอยากจะพกพาไปไหนง่ายๆ ใส่กระเป๋าง่ายๆนั่นเองคือตัวนี้ที่ผมคุยมาคือมันสามารถ หาปกติจอด้านนอก ที่ใช้งานนะครับ หกจุดสอง นิ้ว แต่พอกางออกแล้วนะครับ กว้างถึง เจ็ดจุดหก นิ้วนั่นเองนะครับ จอสีสวยคมชัดด้วยกระจก ยู ที จี นะครับ เป็น Ultra Thin Glass นะครับ แล้วก็เป็นแบบ Dynamic AMOLED ทู เอ็กซ์ นะครับ ให้สีสันสวยสดใส คมชัดสมจริง และอีกเป็นครั้งแรกของโลกอีกเช่นเดียวกันก็คือ กล้องซ่อนใต้หน้าจอนะครับ อ่า ซึ่งตัวนี้จะช่วยให้เวลาดูคอนเทนต์ ดูหนัง ดูซีรีส์ มันก็จะไม่มีรูอะไรเข้ามา อ่า บดบังสายตาให้รบกวนจิตใจ ต่อการดู ต่อการเล่นเกมแน่นอนนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วยังดูเนียนตา smooth ขึ้นด้วยอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ จาก สิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ตัวนี้จะสามารถ ปรับอัตโนมัติตามคอนเทนต์ที่เราดูหรือเราที่เราใช้นะครับ ช่วยให้ยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่นะครับ ได้สบายๆเลย เพียงพอต่อการใช้งานทั้งวันนะครับ แล้วก็หน้าจอใหญ่แล้ว refresh rate ดีแล้วนะครับ ยังสามารถ ใช้งานแอปปกติเครื่องธรรมดาทั่วๆไป ใช้งานได้แค่สองแอป แต่เราเจ๋งกว่านั้นนะครับ จอใหญ่ หกจุดเจ็ด แล้ว ทีนี้ใช้กันพร้อมกันได้ถึง สาม แอป แล้วก็สามารถเลื่อน ชอบอันไหน เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาหมุนปัดได้หมดนะครับ และสามารถถ้าแอปไอที่เราใช้ขึ้นมา สาม แอป แต่ว่าเราใช้บ่อยๆ ใช้พร้อมกันบ่อยๆ เราสามารถปักหมุด ล็อกไว้เลยก็ได้ครับ เวลาสมมติจะเรียกใช้ไม่ต้องมาเปิดอะไรให้วุ่นวายแล้ว ดึงมาเลยมันจะขึ้นพร้อมกัน สาม แอปได้ทันทีนะครับ และยังใช้งานนี้แผงควบคุม ตัว Flex Mode เองนะครับ ที่ดีมากๆเลยตัวนี้พร้อมใช้งานได้เลย เช่น ตัวนี้ Flex Mode Panel ที่ผมพูดถึงนะครับ ก็คือสามารถแคปหน้าจอได้นะครับเพิ่มลดเสียงได้ เพิ่มลดแสงได้นะครับ ขนาดที่เราชมคอนเทนต์อยู่ เพราะว่าสมาร์ทโฟน ของเราเนี่ยมันพับได้อยู่แล้วใช่ไหมแล้วเวลาเราพับปุ๊บเราก็จะดูตัวคอนเทนต์อีกข้างหนึ่งอีกข้างล่างเนี่ย เราสามารถใช้ตัว Flex Mode ควบคุมแสงสีเสียง แล้วก็แคปหน้าจอได้สบายๆเลยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ขนาดเราดูคอนเทนต์อยู่ ถึง เราจะปิดอยู่เราดูด้านนอก เรากางออกมา มันก็ยังดูได้ต่อเนื่อง smooth ไม่สะดุดต่อการดู คอนเทนต์ต่างๆนะครับ และ ตัวนี้หน้าจอด้านในยังรองรับ S Pen อีก นะครับ เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ตัว สมาร์ทโฟนจอได้รองรับ S Pen ได้นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้จดงานได้เหมือน Galaxy Note เลยนะครับ แต่ว่าดีกว่าตรงที่ว่า ใหญ่กว่านั่นเองนะครับ ใช้งานสะดวกมากขึ้น เวลาสมมติเราเปิดเน็ต เปิดอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็เปิดโน้ตด้วย เราสามารถดึงรูปจากในอินเทอร์เน็ตมาในโน้ตได้เลยครับ เหมือนอย่างในคอมพิวเตอร์นะครับ ที่เราเปิดหลายๆหน้าจอเราดึงรูปข้ามมาได้เลย ตัวนี้ทำได้เลยนะครับ และยังใช้งานโน้ตได้ง่าย ๆนะครับ ด้วยขนาดสมมติเราดู YouTube อยู่ เราสามารถ เอาปากกา แตะสองครั้ง สามารถเรียก Samsung Note ได้เลยทันทีนะครับ และกล้องหลังอันทรงพลังยังมาให้ถึง สาม ตัวนะครับ เป็น สิบสอง ล้านทั้ง สาม ตัวเลยนะครับ ตัวนี้ระบบจัดเต็ม ทั้ง สาม ตัวเลย ทั้งเลนส์หลักเลนส์ tele เลนส์ ultra wide นะครับ มีกันสั่นมาให้ด้วย ทั้งเลนส์หลักทั้งเลนส์ tele เลย ช่วยถ่ายให้ นิ่งมากขึ้นเหมือนกล้อง Action Cam นั่นเองนะครับ แล้วก็เวลาเรา ฟังก์ชันกล้องที่ข้างในมีอีกให้เลือกเยอะๆก็คือตัวอย่างที่ง่ายๆ สมมุติเราอยากจะใช้ความละเอียดกล้องหลังที่เยอะๆ ตัวเนี้ยของเรา สามารถดูได้ ดูภาพได้ทั้ง ข้างหน้าเลยนะครับ สามารถดูได้ แล้วก็ยังสามารถตั้งโต๊ะได้นะครับ ตั้งโต๊ะถ่ายรูปตัวเองได้ เวลาเรา ถ่ายรูปไปเพื่อน เราก็สามารถให้เพื่อนดู รูปภาพท่า action ของเพื่อนจากด้านนอกได้เช่นกันนะครับ และยังมาพร้อมกับตัว R Mode อีกอย่างหนึงที่ผมชอบคือ การถ่ายวิดีโอนะครับสำหรับ Vlog แล้วอยู่คนเดียวไม่ต้องพึ่งพาใคร อ่าเป็น auto frame rate นะครับ ซึ่งจะช่วยจับ auto frame rate ให้อยู่กึ่งกลางตลอด อันนี้ผมผมชอบมากสำหรับ คนที่ชอบถ่ายทำ YouTube นะครับ เพราะว่าไม่ต้องกลัวว่าเราจะตกเฟรมเขาจะมีตัวนี้เข้ามาให้เพิ่มด้วยนะครับ และยังมาพร้อมกับตัว เครื่องที่ทรงพลังเป็น ซี พี ยู Snap แปดแปดแปด นะครับ ที่ ห้า นาโนเมตร เร็วแรงเล่นเกมไม่มีสะดุด ดูหนังฟังเพลงนี่สะดวกสบายอยู่แล้วมาพร้อมกับแรมถึง สิบสอง กิกนะครับ แบตเตอรี่ให้มาถึง สี่พันสี่ร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ใช้งานเพียงพอตลอดทั้งวันแน่นอนครับ สวัสดีครับ